สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเดินชมสวน บรรยากาศยามเช้าครับ พาท่านผู้ชมมาเดิน ชมต้นไม้ภายในสวนครับ ช่วงนี้ฤดูกาลออกดอกออกผลครับ พาท่านผู้ชมมาเดินเลาะไปเรื่อยครับ วันนี้บรรยากาศยามเช้าอุณหภูมิ 16-17 องศาครับ มีลมกระโชกแรง ไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะติดลูก มากน้อยแค่ไหนครับ แต่ว่าเห็นช่อดอกออกมานี่ก็เยอะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นต้น มะม่วงครับ มะม่วงตัวนี้เป็น แก้วขมิ้นครับ เป็นแก้วขมิ้นที่พี่น้องเห็นนี่ ส่วนตัวที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นช่อใหญ่ๆนี่ครับ ก้านสีม่วง ตัวนี้จะเป็นมะม่วงมหาชนกครับ ที่ปลูกอยู่ข้างกัน จะดูเหมือนว่าต้นปลูกถี่กันมากครับ เนี่ยก็อีกต้นหนึ่งครับ เป็นต้นมหาชนกครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่หาซื้อกินยากครับ ตามท้องตลาด นี่แหละครับ ช่อดอกจะเป็นอย่างนี้ครับ ก้านจะออกสีม่วงๆครับ ตัวนี้มันจะออกไปแล้วชุดแรก ชุดที่สองกำลังดอกกำลังออกมาครับ ตอนนี้ ออกใหญ่ครับ ปีนี้มะม่วงออกช่อใหญ่ ไม่รู้ว่าจะติดลูกมากน้อยขนาดไหนครับ นอกจากที่เราปลูกมะม่วงแล้วที่พา พี่น้องเดินเลาะนี่ครับ ชมสวนไปเรื่อยๆนี่ก็มีตัวนี้ต้น ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่นพ.1ครับ นครพนม1ปีนี้ช่อออกใหญ่มากครับผมปลูกมาแล้วนี่เข้าปีที่3ครับ ตัวนี้ก็คือผม เพิ่งปลูกได้3ปีครับปีที่แล้วไม่ออกช่อครับ ปีนี้ออกช่อ ปีนี้ช่อใหญ่มากเลยครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะจับลูกหรือเปล่า เพิ่งแตกช่อออกมา ดอกยังไม่บานครับ ยังไม่ติด ดีหน่อยครับ ปีนี้ได้ฤดูหนาวเข้ามา เย็นมากครับทำให้ ลิ้นจี่ครับ แล้วก็ผลไม้ชนิดอื่นออกช่อ ใหญ่ครับ ออกช่อใหญ่ ก็ดูว่าเราจะ ได้ลูกได้ผลมากขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมถ้าติดลูกติดผลแล้วผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าที่เราเดินเลาะชมสวนไปเรื่อยครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็เป็นต้น มะลิครับมะลิปีนี้ยังไม่เห็นดอกครับ ยังไม่เห็นดอก อันนี้ก็เป็นต้นลิ้นจี่ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับนี่ครับ ต้นนี้ปลูกพร้อมกัน แต่ว่าต้นไม้มันบังเบียดบังกันหน่อยครับ มันก็เลยทำให้ต้นไม่โต ตอนนี้เขาเพิ่งแตกยอดออกมาครับ ดอกยังไม่ออกฝั่งทางนี้ครับ จะมีอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งครับ มัน ออกช่อออกดอกแล้ว แต่ออกไม่มากครับต้นนี้สู้ต้นเมื่อกี้ไม่ได้ครับ นี่ครับเพิ่งแตกยอด นี่แหละครับเป็นต้นลิ้นจี่นพ.1นะครับนครพนม1จะปลูกในภาคอีสานได้ครับ แล้วได้กินผลแล้วได้กินลูกแล้ว เนี่ยครับ นี่แหละครับเราก็เดินชมสวนไปเรื่อยครับบรรยากาศยามเช้าพาพี่น้องเดินเลาะชมสวนชม ไม้ผลที่เกิดดอกในช่วงนี้ครับ ตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็นแก้วขมิ้นครับฝั่งนี้ช่อจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ต้นนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นชุดที่2ครับชุดแรกก็ออกไปแล้ว ลูกเท่ากับนิ้วโป้แล้วครับส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นน้ำดอกไม้ครับ เป็น มะม่วงน้ำดอกไม้ เห็นไหมครับลูกกำลังจับ ขอภาวนาอย่างเดียวครับไม่ให้ร่วง โดนลมกระโชกแรงไม่ร่วงครับ ขออย่างเดียวขอให้จับลูกเยอะๆครับปีนี้ให้ดกๆเพื่อ เราจะได้รับประทานกันเยอะๆแต่อยู่นี่เราไม่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยาครับเราก็ได้ ดูแลกันแบบอินทรีย์ครับแบบอินทรีย์ใส่ปุ๋ยธรรมชาติไม่ได้ฉีดปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ได้ฉีดยา ที่ให้ดอกของเขาที่จับ ได้ผลเยอะๆครับนี่แหละครับดอกใหญ่ๆช่อใหญ่ๆครับปีนี้ก็เยอะครับปีนี้ออกกันเยอะ เราก็ต้องเดินมาชมเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเช้าแดดอ่อนๆกำลังออกครับตัวนี้ก็เป็นต้นมะลิครับ ต้นมะลิตัวนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว ช่วงนี้ก็มะพร้าวกำลังอัดน้ำครับเข้า ช่วง ฤดูแล้งครับอัดน้ำเข้าเยอะๆครับช่วงนี้ตัวนี้จันทร์กำลังแทงออกครับแทงออกเกือบทุกกิ่งช่วงนี้ครับแต่ว่าลูกก็จับยังไม่มากครับช่วงนี้ ก็รอนู่นแหละครับ อีกสักประมาณสักเดือน2เดือนครับ จันทร์ก็จะออกจากเยอะนี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าของ SBN Farm อำนาจเจริญครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะถ่ายทำคลิปดีๆให้พี่ให้น้องชาวเกษตรเราได้มาชมครับ บรรยากาศภายในสวน ทำไปเรื่อยครับพี่น้อง ตัวนี้คือการดูแลการคุมฟาง บริเวณใต้ต้นไม้ ทุกชนิดนะครับที่เราดูแลปรับปรุงดินขึ้นมาครับมะพร้าวนี่ก็โดนช่วง ฤดูร้อนเมื่อกี้ครับทำให้ลูกมันร่วงครับตอนนี้กำลังจับลูกเรา ในการบำรุงรักษา ในการเพิ่มปุ๋ยเพิ่มทุกอย่างครับทำให้เขาออกจันทร์ออกดอกกำลังจะผลิตชุดใหม่ต่อไปครับส่วนฝั่งที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นฝรั่งหงเปาซือครับ หงเปาซือที่เป็นเนื้อสีแดงๆแล้วก็มีปลูกมาบ้างก็เป็น กิมจูครับไร้เมล็ดที่ปลูกแซมอยู่ในสวนมะพร้าวครับ ตัวนี้ก็เป็นหงเปาซื่อเหมือนกันครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าที่เราเดินเลาะชมสวนบรรยากาศดีๆครับ อากาศดีๆ ไม่มีมลพิษครับ เป็นธรรมชาติของเราที่เราสร้างขึ้นมา บรรยากาศดีๆ ยามเช้า นี่ก็เป็นมะพร้าวผลผลิตที่เราผลิตได้ครับ ภายในสวน แต่ลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เป็นมะพร้าวบ้านแพ้วครับ ออกจันทร์ออกผลออกมาดีครับ ออกมาเยอะครับ ช่วงนี้ออกเยอะอยู่ นี่แหละครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ SBN Farm อำนาจเจริญครับ สวัสดีครับ